นี่ก็เป็นพระ เนื้อชิน ที่เป็นพระมเหศวร ที่แบบมีความเก่า มีไขขึ้น ลักษณะของ ความที่เป็นโลหะเก่า ก็จะเป็น เนื้อชินผสมตะกั่ว เท่าที่ดูจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ความ ที่เกิดอาการเป็นสนิมแดงก็ยังจะมีน้อย แต่ก็บอกได้ว่า มเหศวร ที่ทุกคนมีกันอยู่นี้ ถ้าเทียบกับชิ้นนี้ ก็บอกได้เลยว่า ของทุกท่านที่พยายามจะลงคลิปนั้น ก็เทียบดูเอาก็แล้วกันว่า ของท่าน มันใช่ของแท้ หรือไม่